สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Devil Tarot Channel นะคะ วันนี้เชอรี่ก็จะมาทำนายดวงของ ลัคนา ราศีที่เกิดในธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็จะมี ลัคนาราศีของเดือน มังกรกันแล้วก็พฤษภเนาะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่ให้10ใบเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และใบสุดท้าย 10 นี้จะเป็นครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่ใบที่1 2ดาบ ไพ่ใบที่2 The Magician นะคะ ใบที่3 Queen of Pentacles ใบที่4 Queen of Wands ใบที่5 7ถ้วย ใบที่6 10เหรียญนะคะ The Hermit 4เหรียญ 5เหรียญ และใบสุดท้าย4ถ้วยเนาะ ตอนนี้ คนธาตุดินเนี่ย ก็จะมีมังกร กันแล้วก็พฤษภนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณรู้สึกแบบ เหมือนอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะ ตอนนี้เหมือนกำลังใช้ความคิดอะ สองดาบขึ้นมา ใบแรกเลย ก็คือเหมือนคุณกำลังใช้ความคิดเกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่าลัคนาราศีมังกรเนี่ย เหมือนตอนนี้คุณมีตัวเลือกทางเลือกนะ เหมือนมันมีสองคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณยังเลือกไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้นะ ว่าจะเลือกใคร เหมือนมีผู้หญิงเข้ามาสองคนน่ะ ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ แล้วตอนนี้คุณก็รู้สึกเหมือนกำลังชั่งใจระหว่าง ความรัก ว่าจะเลือกทางไหนดี จะเลือกใช้สมองหรือว่าจะเลือกใช้เหตุผลนะ ในความรู้สึกเชอรี่นะ แล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากเลย คือ The Magician ขึ้นนี่คือ คุณเนี่ยสามารถทำงานได้หลายงานเลยนะ คือ ถ้าคุณเรียนมาด้านหนึ่ง คุณอาจจะไปทำงานอีกด้านหนึ่งก็ได้ ทำงานได้หลายอย่าง มีความสามารถหลายอย่างเลย เดี๋ยวขอดูสองดาบนิดนึงสิ แต่ตอนนี้เหมือนมีผู้หญิงเข้ามาหาสองคนนะ สำหรับผู้ชายที่เข้ามาดูอยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงก็สลับฝั่งกันได้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิสองดาบคืออะไร ตอนนี้คุณเหมือนจะ เหมือนในอดีตอะ คุณมี เรื่องเกี่ยวกับความรักมาก่อนนะ สำหรับคนโสดอะ คุณเหมือนรู้สึกว่า มีตัวเลือกทางเลือกหลายคนเข้ามาหาคุณในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ยังไม่รู้จะเลือกใครดี ผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ย ลักษณะนิสัยอะ เขาเป็นคนธาตุไฟนะ เขาทำงานเก่ง เป็นคนธาตุไฟ ทำงานเก่ง แล้วก็ มีเสน่ห์ พูดเก่ง หาเงินเก่ง เอาจริงๆร่าเริงแจ่มใสเลยแหละ เป็นผู้หญิงที่แบบเทสดีคนหนึ่งเลย ออกจะสายมูนิดๆด้วย สำหรับผู้หญิงคนนี้เนาะ เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอะ แล้วเขาก็ เขามีตัวเลือกทางเลือกด้วยเหมือนกันนะ หรือไม่ก็คุณอะ เป็นได้ทั้งสองฝั่ง มันเหมือนความสัมพันธ์อะ มันยังติดอยู่อะ อาจจะติดอยู่กับอดีตก็ได้นะคะ ที่มันยัง มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่อะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยอยากมีความรักเลยอะ ในคนโสด ในคนโสดมันขึ้นสี่ถ้วยมาเนาะ คุณเหมือนยังอยากรักตัวเองอยู่เลยอะ ยังไม่อยากมีใคร มีคนรักก็เหมือนไม่มีเนาะในอดีต เหมือนเขา มีตัวเลือกทางเลือกหลายคนนะคะ ตอนนี้คุณเหมือน อยากจะ อยู่คนเดียว เนาะสี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยอยากอยู่คนเดียว The Hermit ก็ขึ้น เหมือนอยากสันโดษเลยสันโดษอยากอยู่คนเดียวแล้วก็อยากทำงานมุ่งไปแต่เรื่องงานเลย make money มากเลยธาตุดินตอนเนี้ยเหมือนคุณอยากจะทำงานหาเงิน เป็นอันดับแรกเลยนะคะ คุณไม่ได้สนใจความรักสักเท่าไหร่เลยอะ มันเคยเป็นความรักที่มันไม่ค่อยดีมาก่อนไหม ในความรู้สึกของคุณนะตอนนี้อะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะมีความรักสักเท่าไหร่ อยากอยู่คนเดียวหาเงินดีกว่าเนี่ย เงิน10เหรียญขึ้นมาคุณอยากมีความมั่นคงทางด้านครอบครัวการงานการเงินเนาะแต่ความรักคนโสดนี่ไม่ค่อยสนใจเลยนะยังรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์เก่าๆความรักครั้งเก่า มันยังรู้สึกเสียใจอยู่เลยอะค่ะ มันยังรู้สึกเสียใจอยู่เลยอะ ขึ้น5เหรียญขึ้นมาคุณยังรู้สึกว่า มีความรักก็เหมือนไม่มีเนาะเหมือนอยู่คนเดียว แล้วก็ตอนนี้ make money อย่างเดียวเลย ไม่สนใจอย่างอื่นเลย เผลอๆคุณจะมีลาภลอยมาด้วยนะ มันขึ้น1เหรียญขึ้นมาด้วย คุณอาจจะมีลาภลอย เกี่ยวกับการเงินเนาะอาจจะมีคนมาช่วยเหลือคุณในด้านของการงานการเงินก็ได้นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดอยู่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผ่านฉลุยเนาะสำหรับคนธาตุดินนะตอนนี้คุณเป็นคนที่เหมือนมีความรักแล้วอะคุณก็จะมั่นคง แล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไม่ค่อยเปลี่ยนใจง่ายๆอะแต่คุณดันไปเจอคนที่เขาเจ้าชู้อะค่ะ ไปเจอคนที่เขาเจ้าชู้หรือเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ มันเหมือนยังติดอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆอะค่ะ แล้วคุณก็ยังไม่อยากมีใครอะเอาจริงๆมีคนมาชอบคุณเยอะมากเลยนะ ขึ้น7ถ้วยเนี่ย7ถ้วยนี่คือมีคนมาชอบคุณเยอะมากแต่ถามว่าคุณอยากมีความรักไหมตอนนี้ยัง สำหรับคนโสด ขึ้น4ถ้วยขึ้นมายังไม่อยากมีอ่ะอยากเป็นผู้หญิงสวยๆรวยๆก็ได้นะ สลับฝั่งกันได้นะคะชายหญิงสลับฝั่งกันได้เนาะชลีไม่รู้ว่าคนที่คุณมาฟังอยู่ตอนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายแต่คือเนื้อหามันก็จะสลับฝั่งกันได้ เป็นไวเบอร์ซ่าเนาะ คุณอยากหาตังค์มากกว่า อยากหาตังค์ทำงานหาตังค์หาตังค์อย่างเดียวเลยจริงๆหาเงินอย่างเดียวเลยหาเงินจนมี10เหรียญน่ะเต็มแม็กเลยอ่ะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการเงินเลยนะตอนนี้เดี๋ยวจะดูซิว่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ไหมเพราะดูเหมือนคุณอยากอยู่คนเดียวเลยอ่ะอยากทำงาน คุณรู้สึกว่าคุณทำงานคุณก็มีความสุขดีอยู่แล้วเนาะ คุณไม่มีใครคุณก็อยู่ได้อ่ะ คุณไม่เห็นอยากมีใครเลยนะตอนนี้อ่ะ มันไม่ขึ้นเลยอะว่าคุณอยากจะมีใคร คุณอยากจะเหมือนตอนนี้อยากจะรักตัวเอง รักตัวเองก่อนเลย รักตัวเองก่อนเลย อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่กับตัวเองก็ได้นะ อยากรักตัวเอง อยากใช้ชีวิต ทำงาน ไปก่อนนะตอนนี้เนาะ หรือบางคนถ้าเรียนหนังสือก็คือแบบโอ้โห ตั้งใจเรียนมากนะ คุณเป็นคนที่เรียนเก่งมาก The Hermit ขึ้น คุณแบบจะเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไปเลยอะค่ะ ถ้าคุณชอบด้านไหนอะคุณก็จะสนใจหาความรู้จนคุณแบบ expert ไปเลยอะชำนาญไปเลยอะไม่ต้องกลัวมีเรื่องอะไรถามคุณได้นะ คุณรู้หมด คุณรู้หมดเลย อ่ะสำหรับคนโสดเดี๋ยวขอดูซิจะมีใครเข้ามาหาคุณไหม นะเดือนนี้เนาะพฤศจิกายนละ จะมีใครเข้ามานะไหมนะ ยังไม่อยากมีเลยอะ ขึ้น5เหรียญมาเหมือนเดิม ยังไม่อยากมีเลยอะ เนี่ย คุณรู้สึกแบบ5เหรียญขึ้นมาเหมือนเดิม คือยังรู้สึกว่า ยังไม่อยากมีใครนะตอนนี้อะค่ะ ยังอยากรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว ทำงานหาเงินเก็บเงิน มุ่งไปที่เงินอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่เอาดีกว่าประมาณนั้นเลยอะ แล้วคุณเป็นคนที่มันขึ้น Nine of Swords ลักษณะของคุณเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะมาดูตรงนี้เนี่ยก็คือคุณเป็นคนที่แบบ ทำงานเก่งมาก ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเนาะ ก็ทำได้หมดนะ แต่เป็นคนที่ดื้อด้วยนะ ดื้อหัวรั้น แล้วก็ คือ ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือใครไหมคุณอะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือใคร อาจจะทำอะไรด้วยตัวเองมา ตั้งนานแล้วค่ะ คือไม่เคยรบกวนใครเลย ไม่ว่าจะเรื่องเงินไม่มีก็ไม่ขอนะ คุณอะเป็นคนที่ไม่มีก็ไม่ขอ คนธาตุดิน ไม่มีคุณก็ไม่ขอนะ คุณก็ทำของคุณเอง ใช้ของคุณเอง คือ แต่เดี๋ยวคุณจะมีลาภลอยเข้ามาเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของเงินไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คุณ การเงินดีอ่ะ อ่ะสำหรับ คนโสดไปแล้วเนาะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่ธาตุดินนะคะ คนมีคู่ตอนนี้ คุณก็รู้สึกเหมือน คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากอะค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มาก แล้วคุณก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณจะเลือกใครดี มันมีสองคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้เลยนะ แล้วคุณก็แต่ว่าในอดีตอ่ะ คุณเคยโดนหลอกเกี่ยวกับเรื่องของความรักมา เขาอาจจะ มีคนอื่น แล้วตอนนี้ใจคุณก็ยังไม่ค่อยเปิดใจรับคนใหม่ด้วยนะ แต่ถามว่าคุณมีคนที่คุยอยู่ไหม มีนะ มีคนคุยอยู่ แต่ใจก็ยังกลัวๆอยู่กับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีคนคุยสองคนนะ หมายถึงว่ามีแฟนแบบมีคนคุยสองคน ตอนนี้คุณยังเลือกไม่ได้เลย ว่าคุณจะเลือกคนไหนอะ เดี๋ยวลองดูซิว่า คุณจะเลือกใคร โอ้ มันไม่ได้ มันเลือกไม่ได้ มันเหมือน Five of Pentacles Eight of Pentacles คุณเหมือนตอนนี้ มันขึ้น The High Priestess คือเหมือน ตอนนี้คุณอาจจะไปเป็น เขาเรียกว่า ถ้ามีแฟนอยู่นะ มันเหมือน คนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เขายังไม่จบความสัมพันธ์กับคนเก่าเลยอ่ะ มันเหมือนตอนนี้คุณมีฐานะเป็น number two นะเนี่ย คือมันอยู่ระหว่างสองทางเลือกอ่ะ แล้วซึ่งเขาก็เลือกไม่ได้ด้วยคนนั้นน่ะ คนของคุณเขาก็เลือกไม่ได้ด้วย ถามว่าคุณรักไหม คุณรักมากเลยนะคนนี้ แต่คุณก็เลือกไม่ได้ แล้วคุณเหมือนเป็นคนในความลับของความสัมพันธ์นี้อ่ะ สำหรับคนมีคู่ที่คุยกันมานานแล้วนะเนี่ย คุณเหมือนเป็นความลับ เหมือนเป็น คนในความลับของเขาอะ ซึ่งเขาก็ยังไม่เปิดตัวคุณด้วยนะตอนนี้นะคะ ซึ่งถามว่าใช้เวลานานไหมนานนะ มันขึ้น8เหรียญขึ้นมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะ ถ้าคุณยอมมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับคนที่มีคู่แบบ เรียกว่าคุยมานานแล้วอะนะ แต่ยังไม่แต่งนะ ประมาณนั้นนะ แต่ใจคุณตอนเนี้ย มีเขาก็เหมือนคุณไม่มีเนาะ คุณมีแฟนแต่คุณก็รู้สึกเหมือน คุณไม่มีอ่ะ คุณเหมือนคุณอยู่คนเดียวเลย แฟนคุณก็ ดูเหมือนเหงาเหงาไหมตอนเนี้ย คุณดูเหงาเหงาอ่ะ เดี๋ยวขอดูซิว่าคนที่เข้ามาที่คุณคบอยู่เป็นคนยังไงนะ Queen of Pentacles เขาเป็นผู้หญิงทำงานเก่งนะQueen of Pentacles ขึ้นมา สองอันเลย คือเขาเป็นผู้หญิงทำงานนะคะ ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ผู้หญิงคนเนี้ย ถ้าคนที่เป็นคู่ของคุณนะ หรือสลับฝั่งได้นะ ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง อ๋อ ขออภัยเสียงจิ้งจกเข้ามาใน เสียงจิ้งจกเข้ามาในคลิปซะด้วย เขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งอะค่ะ โอ้ คุณอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์อะ มันขึ้น10ถ้วยขึ้นมา คุณอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์อะ อยากจะเลือกแล้วแหละ อยากจะให้เขาเลือกแล้ว ถ้าคุณเป็นคนในความลับของเขานะคะ คุณก็อยากจะให้เขาเลือกแล้วว่าเขาจะเลือกเราไหม ซึ่งเราเนี่ย เอาจริงๆรักเต็มๆไปแล้วนะเนี่ยรักเขาเต็มๆไปแล้วอะอยากจะเป็นครอบครัวกับเขาไปแล้วนะคะอันเนี้ยมันขึ้น10ถ้วยอะ สำหรับคนมีคู่เนาะคุณอยากแต่งงานแล้วอะ คุณอยากเป็นครอบครัวก็ได้นะคะคุณอยากเป็นครอบครัวกับเขาแล้วอะ มันจะเป็นไปได้ไหมดูสิ ก็คือตอนนี้มันยังมีอุปสรรคอยู่เนาะในความสัมพันธ์อะถ้าเกิดเขาไปเคลียร์กันมานะถ้าเขาไปเคลียร์กันมาจบนะ ก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้สมหวังในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า10ถ้วยก็ขึ้น10เหรียญก็ขึ้นเนาะ แต่อารมณ์ตอนนี้คือยังไม่ตัดสินใจนะคุณอะ เขาก็ยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะเลือกคุณหรือเปล่าหรือคุณจะเลือกเขาหรือเปล่านี่สลับกันได้นะคะ แต่ตอนนี้มันก็มีอุปสรรคอยู่ถามว่าใช้เวลาไหมก็ใช้เวลาอยู่นะแต่เดี๋ยวต่อไปมันก็จะดีขึ้นเนาะ ใช้เวลา ในความสัมพันธ์หน่อย อ๋อขึ้นมาเหมือนเดิมเลย คุณยังอยากจะขอเวลา ขอเวลาทบทวนกับตัวเองสี่ถ้วยขึ้นมาเหมือนเดิมเป๊ะเลย ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยก็คือคุณขอเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนความสัมพันธ์เนาะ ว่ามันอะจะเป็นไปได้ไหมความสัมพันธ์เนี้ยของเราอะ ก็ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะสำหรับธาตุดินนะคะมังกรกันย์พฤษภเอาจริงๆคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักและความสัมพันธ์นะ คุณน่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่เจ้าชู้เลยนะในความสัมพันธ์น่ะแต่คนที่เข้ามาหาคุณน่ะเจ้าชู้นะคนที่เข้ามาหาคุณน่ะเขามีตัวเลือกทางเลือกอ่ะแล้วเขาก็เก็บคุณเอาไว้เป็นตัวเลือกทางเลือกด้วย ซึ่งอันเนี้ยคุณรู้นะ ไม่ใช่คุณไม่รู้นะคุณรู้ว่าคุณน่ะ อาจจะนะอาจจะเป็นคนในความลับของความสัมพันธ์ของเขาหรือเปล่า คุณก็รออยู่อ่ะ รอให้เขาตัดขาดกันหรือว่าสิ้นสุดกันอ่ะ แต่คู่ของคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ เขาเป็นคนที่ เขาเหมือนทำได้หลายอย่างอะค่ะเขาเป็นคนที่โอ้ยเหมือนสาลิกาลิ้นทองได้เลยนะคือพูดอะไรก็คือคนรักคนหลงอะ คนชอบอะ ทำงานก็เก่ง เขามีเสน่ห์หลายด้านทำงานเก่ง แล้วก็กำลังสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยผู้หญิงคนเนี้ย เชลี่คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคลิปเนี้ย เพราะว่ามันขึ้นแต่ผู้หญิงอะค่ะ แต่คุณต้องรอนิดนึงเนาะ รอให้เขาไปจบความสัมพันธ์กับคนเก่าก่อน สำหรับธาตุดินนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยเหมือน มีแฟนก็เลยรู้สึกว่า เหงาเหงาโสดโสดอะ ทำงานอะทำงานอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ทำงานหาเงิน หาเงินให้ตัวเองนี่แหละแล้วก็รักตัวเองอยู่กับตัวเองนี่กอดตัวเองอยู่ กอดตัวเองเอาไว้อยู่เลยเหมือนขออยู่กับตัวเองก่อนนะตอนเนี้ย ขออยู่กับตัวเองก่อนขอทบทวนความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนถามว่าคุณรักไหมคุณรักมากเลยเนี่ยคนเนี้ย รักมากแล้วเขาก็มีเสน่ห์มากด้วย เป็นคนที่คุณตามหามานานอะคนนี้อะอยากจะเป็นครอบครัวกันเลยอะ อยากจะเป็นครอบครัวกันเลยอะถามอีกทีสิ ว่าคุณจะสมหวังกับคู่ของคุณไหมนะคะสำหรับ คนที่ คุยกันอยู่เนี่ย มันขึ้น The Hangman รออยู่นะรออยู่เหมือนคุณรู้ทุกอย่างอะค่ะคุณรู้ทุกอย่างว่าคุณอาจจะไปเป็น เขาเรียกว่า ไปเป็นอีกคนหนึ่งของเขาอะ คุณรู้แต่คุณก็รอ บางทีมันเหมือน คุณรู้ว่าต้องทำยังไงแต่คุณยังปล่อยวางไม่ได้ คุณยังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คุณก็ยังรอเขา รอให้เขา จบกับคนนั้น แล้วกลับมา แต่ตอนนี้คุณมุ่งไปแต่งานอย่างเดียวเลยนะ คุณมุ่งไปแต่ make money หาเงิน ทำงานหาเงินเนาะ คน ธาตุดิน คุณเป็นคนนิ่งๆอะค่ะแต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ไง คุณเป็นคนนิ่งแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นผู้ชายนะจีบผู้หญิงไม่ค่อยเป็นนะ คนธาตุดินเนี่ยจะจีบผู้หญิงไม่ค่อยเก่งไงแล้วเขาอะเป็นคนที่มีเสน่ห์เขาพูดเก่ง เป็นใครก็หลงผู้หญิงคนเนี้ย พูดเก่งมีเสน่ห์ แล้วเขา ก็ทำงานเก่งด้วยอะคือเขาดีทุกอย่างยกเว้นเขาอาจจะมีอีกคนนึงอยู่แล้วไง มันเลยทำให้เขาเลือกคุณไม่ได้ไง หรือมันอาจจะคาราคาซังกันอยู่อะนะตอนเนี้ย ประมาณนั้นนะของธาตุดิน อ่ะดูในเรื่องของการงานให้ด้วยเลย การงานเนี่ย ตอนนี้ ทั้งสถานะคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยนะคะ การงานของคนดีมากเลยนะ คือตอนนี้คุณเหมือน มีธุรกิจ แล้วก็ เงินของคุณเต็ม10แม็กเลยอะ เงินเต็มเลยอะ แต่ว่าอาจจะมีการขัดแย้งกันในเรื่องของงานในที่ทำงานบ้างเนาะ มีการทะเลาะกันเนาะ อาจจะมีการขัดแย้งกับหุ้นส่วนของคุณไหมคะ มีการขัดแย้งกับหุ้นส่วน แล้วก็ อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนอาจจะมีปัญหากันเนาะ มันขึ้น5ไม้เท้า ก็อาจจะมีปัญหากันในที่ทำงานเนาะ ให้ค่อยๆคุยกันดีๆ แล้วก็ให้ใช้เหตุผลในการตัดสิน The Hierophant ขึ้นThe Hierophant นี่ก็คือให้คุณใช้เหตุผลในการตัดสิน แล้วคุณน่ะเป็นคนที่แบบชอบทำงานมากเลยนะ คนธาตุดินเนี่ย ขึ้น8ถ้วย ก็คือคุณทำแต่งานจริงๆ ตอนนี้อาจจะห่างจากแฟนก็ได้นะ อาจจะอยู่กันคนละที่ หรือว่าอยู่จังหวัดเดียวกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกับแฟนคุณไหมคะ คือคุณเหมือนจะทำแต่งงานนะคะ เนี่ย มันขึ้นไพ่8ถ้วยขึ้นมา ก็คือคุณทำแต่งงาน แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่เนาะนะตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่า คุณจะสนใจแต่งงานเป็นหลักเลยอะ คุณเป็นคนที่คุมความรู้สึกเก่งนะ เหมือน เอาจริงๆคิดถึงแฟนไหม คิดถึงแฟนมากนะเนี่ย แต่คุณใช้เหตุผลในการแบบควบคุมตัวเองอะ ไม่ให้คุณไป รู้สึกว่าแบบ แฟนจะมีผลกระทบต่องานของคุณอะ คุณไม่ยอมนะ คุณให้งานเป็น priority หลักของคุณเลยอะ คนธาตุดิน ชอบทำงานมากเลยนะคุณอะ คุณให้งานเป็นหลักเลยอะ เป็น number one เลยอะ ส่วนแฟนจริงๆอะ มันอยู่ในใจคุณตลอดเลยนะ ว่าแบบ ความรักมันก็เป็นอีกขาหนึ่งของชีวิตเนาะ แต่ว่า คนธาตุดินนี่ เนี่ย มันเหมือนความรักครั้งนี้มันแบบ เป็นความรักที่คุณอยากได้อะ ตามหามานานแล้วอะ เดี๋ยวมันก็ ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ อาจจะพักใจไปทำงานอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้ น่าจะพักใจไปทำงานอยู่ ไปมุ่งกับงานไปหาเงินน่ะ โอ้ แต่ผู้หญิงในดวงใจคุณก็ยังคนเดิมอ่ะ มันขึ้นไพ่เดิมขึ้นมาอีกแล้ว Queen of Wands ไพ่เดิมเลย Queen of Wands ขึ้นมา2ใบเลย เขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งธาตุไฟนะเนี่ย กรกฎมีนพฤศจิกคู่ของคุณน่ะ ใช่อ่ะ กรกฎมีนพฤศจิก ลองดูนะว่าตรงหรือเปล่านะคะ เขาเป็นคนที่แบบ อัธยาศัยดีสดใสร่าเริงเลยแหละ มีเสน่ห์ ทำงานก็เก่งนะ คนเนี้ย บอกไปแล้วเนาะ สายมูด้วยนะ เขาต้องมีอะไรอย่างน้อยสายสิญจน์ติดตัว คนนี้มีความแบบสายมูเตลูนิดๆนะ แฟนคุณอะ ลองดูว่าตรงหรือเปล่านะคะ ไพ่อยากบอกอะไร ขึ้น The Moon ขึ้นมาด้วย The Moon ขึ้นมานี่ก็คือเหมือนเนี่ยคุณมีตัวเลือก คือ ไม่คุณก็เขาอะมีตัวเลือกทางเลือกแน่นอน และอารมณ์มันแบบอึนๆเศร้าๆกันเลยตอนเนี้ยอารมณ์แบบ ไม่รู้จะเลือกทางไหนอะ คือถ้าตัด ก็เสียใจนะกับคนนี้คุณรักอะถ้าคุณจะตัดคุณก็ตัดไม่ได้อะ เหมือนไพ่บอกว่าให้ใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ใช้ศีลธรรมนำทางอะ คือถ้าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องอะคุณก็ควรต้องเดินออกมาเนาะแต่ถามว่าคุณเดินออกมาได้ไหมก็ยังนะ มันก็ยังอยู่ตรงเนี้ยมันก็ยังไปไหนไม่ได้อะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักมันยากจัง รู้สึกว่าความรักมันยากจังเลยอะเนาะ สำหรับธาตุดินนะตอนนี้ รู้สึกว่าความรักมันยากยาก มันต้องใช้ความพยายามความอดทนเยอะจัง คุณก็ไปทำงานดีกว่า <laughs> ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาไปทำงานดีกว่า ไม่เอาและความรักขอพักใจก่อนตอนนี้คุณขอพักก่อนเลยเนี่ยคุณขอไปทำงานก่อนไปทำงานหาเงินไปปั๊มเงินดีกว่า8 เหรียญขึ้นไปปั๊มเงินก่อนนะตอนนี้ ขอปั๊มเงินก่อน แต่คุณเวลารักใครคุณมีความมั่นคงจริงๆอะ สำหรับคนธาตุดินนะคะ คุณมั่นคงจริงๆคุณไม่ค่อยเปลี่ยนใจง่ายๆมันเปลี่ยนยากมากเลยคุณรู้สึกว่ารักแล้วรักลึกรักจริงมาก อันนี้คือข้อดีของคนธาตุดินเลยนะแล้วคุณก็ทำงานเก่งมาก คุณแยกได้อะระหว่างงาน กับความรักอะเอาสิแยกได้นะคนธาตุดินอะ รักก็รักจริง แล้วก็ทิ้งกันไม่ลงด้วยเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังติดกันอยู่เลยเนาะยังออกไม่ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนธาตุดินทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยนะคะ ก็ ครึ่งเดือนหลังก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนธาตุดินโอเค ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย